ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้คุณสันธนะมาแปลกนะครับ มาแปลกมากๆนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีข่าวนี้ออกมานะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก็ก็ดีครับดีครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นข้อมูลที่ดี เป็นข้อมูลที่เป็นความจริง ผมบอกเลยว่าประชาชนสนับสนุนนะครับ ต้องแบบนี้สิครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับ สั่งทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาตินั่นก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้คุณสันธนะตามที่เราทราบนะครับว่าคุณชูวิทย์เองเนี่ยนะครับไปแจ้งความดำเนินดำเนินคดีนะครับกับคุณสันธนะนะครับที่ศาลอาญานะครับที่ที่ที่ศาลอาญาก็คือพอคุณสันธนะรู้เนี่ยคุณสันธนะก็ตรงไปที่ศาลอาญาเพื่อไปขอข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆ อันนี้ก็ว่ากันไปตามหลักฐานใครความใครผิดก็ว่ากันไปอ่ากันไปตามผิดแต่นะครับว่าเห็นว่านะครับวันนี้คุณสันธนะนะครับก็ได้มีการเดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับเป็นการเดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมด้วยก็ต้องบอกก่อนว่าไม่น่าเชื่อว่าคุณสันธนะจะเดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมด้วยเหตุผลนี้นะครับโอ้โหเป็นเหตุผลที่ผมบอกเลยว่าผมเป็นประชาชนนะครับถึงผมอาจจะฟังดูคุณสันธนะรู้สึกว่าเอ้ยมันขัดขัดยังไงออกมาปกป้องนายทุนจีนนายทุนสีเทานะครับออกมาปกป้องเจ้าเหวยออกมาปกป้องตู้ห่าวอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแต่งานนี้ที่คุณสันธนะไปเนี่ยนะครับสันธนะไปที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยแล้วไปมอบสิ่งนี้ให้กับกระทรวงยุติธรรมโอ้โหผมบอกเลยว่าโอเคเลยครับคุณสันธนะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแต่ก็ยังงงอยู่แปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมถึงเพิ่งมา เพิ่งมามอบให้ตอนนี้นะครับทางทางที่บอกว่า รวบรวมพยานหลักฐานมานานหลายปีแล้วนะครับแต่เพิ่งจะมามอบให้ก็ด้วยเหตุผลอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังดูนะว่าวันนี้คุณสันธนะเองนะครับไปมอบอะไรนะครับให้กับกระทรวงยุติธรรมอ่ะเราไปฟังข่าวนี้กันเลยครับคุณสันธนะนะครับอ่าคุณสันธนะเองนะครับมอบนะครับข้อมูลนะครับ มอบข้อมูลยาเสพติดนะครับรายใหญ่นะครับโยงข้าราชการนะครับระดับสูงให้กระทรวงยุติธรรมสอบอืมมอบข้อมูลยาเสพติดรายใหญ่นะครับโยงข้าราชการระดับสูงให้กระทรวงยุติธรรมสุสอบอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากครับถ้าเป็นข้อมูลที่จริงเป็นข้อมูลที่ดีนะครับโอ้โหแบบอันเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่อ่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ให้กระทรวงยุติธรรมเป็นคนสอบนะครับถ้าข้อมูลเป็นจริงนะครับก็จะได้จัดการนะครับข้าราชการระดับสูงให้สิ้นซากนะครับขบวนการยาเสพติดอ่า จะได้สิ้นนะครับจะได้หมดไปจากประเทศไทยสักทีเป็นสิ่งที่ดีมากครับนะครับ อ่าสันธนะนะครับยื่นข้อมูลยาเสพติดรายใหญ่นะครับโยงข้าราชการระดับสูงให้กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบพร้อมฟ้องกลับนะครับชูวิทย์ข้อหาแจ้งความเท็จเรื่องของการฟ้องกลับคุณชูวิทย์ก็ว่ากันไปครับใช้สิทธิตามกฎหมายกันไปนะครับแต่นะครับการไปยื่นข้อมูลยาเสพติดรายใหญ่เนี่ยโยงข้าราชการระดับสูงให้กระทรวงยุติธรรมสอบอันเยี่ยมครับอันนี้เยี่ยมอันนี้เยี่ยมบอกได้เลยครับว่าโหเห็นด้วยอยากให้คุณสันธนะทำแบบนี้นานแล้วนะครับ วันที่นะครับยี่สิบสองพฤศจิกายนหกห้านายสันธนะนะครับนายสันธนะประยุรัตน์เนี่ยนะครับเข้ายื่นนะครับหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนะครับค้ายาเสพติดรายใหญ่ ในประเทศไทยกับตัวแทนกระทรวงยุติธรรมบอกโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับจากการเดินทางไปขอคัดสำเนานะครับคัดเอ่อไป จากหลังจากที่นะครับเดินทางเนี่ยไปขอคัดสำนวนนะครับคำฟ้องที่นายชูวิทย์นะครับฟ้องร้องในข้อหาแจ้งความเท็จก่อนหน้านี้ก็คืออย่างที่ทราบอยู่นะครับว่าก่อนหน้านี้ก็คือช่วงช่วงเช้าเนี่ยนะครับ คุณสันธนะเองรู้ว่าคุณชูวิทย์ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตนที่ศาลอาญา นะครับศาลอาญาก็เดินทางไปนะครับเดินทางไปเพื่อจะทำการขอคัดสำนวนนะครับคำฟ้องที่นายชูวิทย์เป็นคนฟ้องตัวเองนะครับเพื่อจะเอามาต่อสู้คดีอยู่แล้วนะครับต่อสู้คดีอยู่แล้วก็เป็นสิทธิของคนที่โดน โดนกล่าวหาหรือโดนร้องเนี่ยสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วอันนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องปกตินะครับที่สามารถทำได้ นะครับโดยนะครับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่นายสันธนะนำข้อมูลมายื่นในวันนี้ นะครับเจ้าตัวอ้างว่านะครับเจ้าตัวนะครับคนอ้างว่ารวบรวมข้อมูลมาเป็นเวลานานหลายปีแล้วด้วยตนเองคือรวบรวมมานานหลายปีแล้วด้วยตนเอง เอ๊ะแล้วทำไม ถึงเพิ่งเอามาให้ตอนนี้อันนี้เราก็ตั้งเป็นเป็นเป็นข้อสังเกตเอาไว้นะครับตั้งเอาไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนอันนี้ และเห็นว่าควรนำข้อมูลดังกล่าวมามอบให้กับกระทรวงยุติธรรมเนื่องจากเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรับปากว่าหากตนเองมีข้อมูลก็พร้อมจะดำเนินการให้วันนี้จึงนำข้อมูลทั้งหมดมาให้กับกระทรวงยุติธรรมไปดำเนินการโอ้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผมต้องบอกเลยอย่างน้อยนะครับคุณสันธนะเองนะครับก็เป็นตำรวจสันนิบาลนะครับเป็นเป็นเป็นอดีตตำรวจนะครับเป็นอดีตตำรวจสันนิบาลมาก่อนนะครับถึงแม้จะโดนไล่ออกจากราชการแต่ก็น่าจะมีการเขาเรียกว่าอะไรมีวิธีการสืบสวนสอบสวนหรือรู้จักเทคนิคในการสืบนะครับในข้อมูลต่างๆแล้วมีข้อมูลแบบนี้นะครับเอาไปให้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับโอ้โหสนับสนุนเลยครับยินดีมากเลยครับขอบคุณมากๆในเรื่องนี้ ทั้งนี้นะครับข้อมูลที่มีอยู่เชื่อว่านะครับกระทรวงยุติธรรมจะสามารถดำเนินการทลายนะครับเครือข่ายดังกล่าวได้ไม่ยากโอ้โหยิ่งดีครับถ้าสามารถ ทลายเครือข่ายได้โดยไม่ยากนะครับที่ผ่านมานะครับไม่ได้เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเนื่องจากทราบว่ามีเจ้าหน้าที่และหลายภาคส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องจำนวนมากจึงไม่อยากให้คนอื่นไปแสวงหาผลประโยชน์เอ๊ะมันแสวงหาผลประโยชน์ได้ไงอ่ะ หรือกลัวว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับหลายภาคส่วนเนี่ย จะสะท้อนกลับมาหาตัวเองหรือว่ายังไงหรือว่าไม่เกี่ยวพันอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่า มีข้อมูลเนี่ยที่สืบเนื่องกับเจ้าหน้าที่และก็หลายๆภาคส่วนเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้ยังต้องรีบดำเนินการนะครับเพราะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้มันก็ไม่ดีถูกต้องไหมฮะอันอย่างหนึ่งนะครับแต่อีกอันหนึ่งครับที่ผมผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่มีอะไรกับคุณสันธนะนะสิ่งที่คุณสันธนะทำวันนี้เอาข้อมูลมาให้เป็นสิ่งที่ดีผมชื่นชมนะครับแต่ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าถ้าวันนี้นะครับกระทรวงยุติธรรมนิ่งเฉยแล้วคุณสันธนะมีอะไรออกมานะครับมีอะไรออกมาเหมือนกับว่าถ้าจะมาบอกว่าเอ๊ะกระทรวงยุติธรรมไม่ได้ดำเนินการไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นั่นอะไรเงี้ยไม่ได้ขยับเอาเอาเอาเอกสารไปมอบให้แล้วอันนี้เราก็ต้องมาดูอีกนะครับว่าเอกสารนะครับที่คุณนะครับสันธนะไปมอบให้เนี่ย มันสามารถที่จะเชื่อมโยงได้ไหมหรือมันไปได้ไหมมันไม่เหมือนกับอ่ะวันนี้อย่างกับที่คุณชูวิทย์ไป ไปไปไปยื่นนะครับที่กระทรวงยุติธรรมเมื่อวานนี้ถูกต้องไหมวันนี้นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผบตรหรือบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ออกคำสั่งนะครับมีการขอขอหมายเลยนะครับขอหมายจับตู้ห่าวเลยนะครับแล้วก็พวกอีก เจ็ดแปด คนอ่าอันนี้มันแสดงว่าหลักฐานข้อมูลนี้มันชัดเจนนะครับก็อยู่ที่กระทรวงยุติธรรมจะไปต่อได้ยังไงแต่ข้อมูลอันเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าเรายังไม่เห็นไงครับแต่ข้อมูลของคุณชูวิทย์เองเนี่ยครับคุณชูวิทย์มีการออกมาไล่นะครับก็เรียกว่าออกมา ให้นักข่าวฟังให้ทุกคนได้รู้ว่าข้อมูลเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เชื่อมโยงอย่างนี้โอ้โหมาชัดเจนแต่ข้อมูลของคุณสันธนะ ยังไม่มีใครโดนยังไม่มีการเดินเปิดเผยนะครับ ผู้สื่อข่าวอะไรไม่รู้เลยนะครับวันนี้เอามามอบให้กับทางกระทรวงยุติธรรมอย่างเดียวเลยเพื่อให้กระทางการกระทรวงยุติธรรมตรวจสอบผมก็ต้องพูดเอาไว้ก่อนว่าถ้าวันนี้ถ้ากระทรวงยุติธรรมตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรนะคุณสันธนะจะออกมาในรูปแบบนี้หรือเปล่าออกมาในรูปแบบว่าก็ให้ไปแล้วแล้วก็ไม่ยอมไปดำเนินการเนี่ยเห็นเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมผมพูดเอาไว้ก่อนนะผมพูดดักคอไว้ก่อนเอาง่ายๆผมพูดดักคอไว้ก่อนนะเพราะส่วนใหญ่อะคุณสันธนะก็จะออกมาแบบนี้บอกเอาไปให้เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่แบบไม่ดำเนินการก็ไม่รู้จะให้คือแบบเหมือนกับ เหมือนกับว่าตัวเองเอาไปให้แล้วเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการต่อแต่ถามว่าวันนี้การที่เอาไปให้เจ้าหน้าที่จะดำเนินการต่อมันต้องข้อมูลและหลักฐานชัดเจนผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้ถ้าเราไม่มั่นใจเจ้าหน้าที่ออกมาเปิดเผยแล้วครับโอ้ออกมาแถลงข่าวเลยครับออกมากลาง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 เลยครับไม่เห็นต้องกลัวนะครับปกปิดชื่อได้นี่ครับ อย่างอย่างที่บอกถ้ากลัวเขาโดนฟ้องถูกไหมฮะก็แฉไปเลยครับขบวนการเป็นยังไงอย่างกับคุณชูวิทย์แฉไหมขบวนการหนึ่ง สอง สามโอ้โหแบบเงี้ยอันนี้เราเข้าใจได้ครับอันนี้เราเข้าใจได้ นะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าวเกี่ยวพันนะครับไปเกี่ยวพันกับผู้ใดบ้างนะครับคือผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้ถามว่าเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยที่ดังกล่าวที่คุณสันธนะเอามามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับเกี่ยวพันกับผู้ใดบ้างนะครับจะเป็นคนที่นายสันธนะกำลังมีปัญหาเป็นคู่กรณีอยู่หรือไม่ก็คือก็รู้ๆอยู่นะครับว่ามันจะเกี่ยวกับคนกำลังที่มีปัญหากับคู่กรณี ด้วยหรือไม่เนี่ยซึ่งคุณสันทนะเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการตอบแต่เพียงว่าบุคคลดังกล่าวก็รู้ว่ามีเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าวอยู่แต่ไม่ได้ดำเนินการอะไรคือไม่ได้บอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแต่บอกว่านะครับบุคคลดังกล่าวนะครับก็ทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่าเป็นใครนะครับว่าว่าเป็นใครก็คือบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับรู้ว่ามีเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยดังกล่าวอยู่นะครับแต่ไม่ได้ดำเนินการอะไรแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคำว่าไม่ได้ดำเนินการอะไรเนี่ย หมายความว่าไงเพราะว่าวันนี้คนที่ คุณสันทนะบอกเนี่ยนะครับก็กำลังเดินดำเนินการ เรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งค้ายาอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับใช่แก๊งเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจหรือว่าคนละแก๊งกันอีกนะครับถ้าเป็นคนละแก๊งก็ยิ่งดีครับยิ่งดีครับเพื่ออะไรครับทำลายให้หมดครับนะครับประเทศไทยจะได้ไม่มียาเสพติดสักทีนึงครับส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าวมีนักการเมืองชื่อดังซึ่งเคยปรากฏชื่อในข่าวและหากเอ่ยชื่อนะครับออกมาทุกคนก็ย่อมรู้จักนะครับส่วนบุคคลนะครับที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าวก็คือเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดที่คุณสันทนะว่าเนี่ยนะครับ มีนักการเมืองชื่อดังซึ่งเคยปรากฏเป็นข่าวแน่นอนนักการเมืองผมก็เห็นปรากฏเป็นข่าวเยอะนะนะอ่าแต่แต่เดี๋ยวเราก็รอดูกันกันแล้วกันแล้วกันนะครับว่านักการเมืองคนนั้นจะเป็นใครแล้วใช่หรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราต้องมารอดูกัน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า การนำข้อมูลคดียาเสพติดดังกล่าวมาให้เป็นการปัดความรับผิดชอบหรือตัดหางปล่อยวัดนักการเมืองชื่อดังที่เกี่ยวข้องกับนายทุนจีนสีเทาหรือไม่โอ้คำถามนี้ผมบอกเลยผู้สื่อข่าวถามได้ดีมากถามได้ดีมากนะครับผู้สื่อข่าวนะครับถามว่าการนำข้อมูลคดียาเสพติดดังกล่าวมาให้เนี่ยเป็นการปัดความรับผิดชอบของตัวเองหรือเปล่าหรือตัดหางปล่อยวัดนะครับนักการเมืองชื่อดังที่เกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาหรือไม่นะครับ เจ้าตัวปัดตอบเรียงอ่าเจ้าตัวไม่ตอบนะครับคือคุณสันทนะเนี่ยไม่ตอบปัดตอบเรียงไปถึงเรื่องการดำเนินการคดีเกี่ยวกับการดำเนินคดีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีทุนจีนสีเทาแทนเอ๊ะ ไม่ตอบ ไม่ตอบแต่ปัดเลี่ยงไปถึงเรื่องของการดำเนินคดีเกี่ยวกับการดำเนินคดี ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีในทุนจีนสีเทาแทนเอ๊ะมันมี นักข่าวถามดีนะเป็นการปัดความรับผิดชอบและตัดหางปล่อยวัดหรือเปล่า ก็คือไหนๆก็ปิดไม่ได้แล้วนะครับก็ตัวเองก็มาเอาผลงานหรือเปล่าก็เลยเอาข้อมูลนี้แสดงว่าข้อมูลนี้กับข้อมูลที่คุณชูวิทย์เอามาเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับที่เราทราบกันเลยไม่ต้องไอ้นี่แล้ว ข้อมูลที่คุณชูวิทย์เอามาให้เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม กับเจ้า ข้อมูลของคุณสันทนะที่เอามาให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นข้อมูลเดียวกันป่ะเป็นกลุ่มเดียวกันป่ะ เป็นเครือข่ายเดียวกันหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะ อันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิด โดยระบุว่าหากการพบกับบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติโดยบังเอิญเมื่อเช้าที่ศาลอาญาได้เข้าไปสอบถามแล้วว่าการออกหมายจับดังกล่าวจะมีชื่อของตนเองหรือไม่ซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์สุรเชษฐ์นะครับก็ปฏิเสธว่าไม่มีชื่อของตนเองก็ มันก็ถูกต้องแล้วนี่ครับก็ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยก็แถลงข่าวออกมาอย่างชัดเจนว่าที่ออกหมายจับนี่คือออกหมายจับตู้ห่าวกับพวกรวม แปดเก้า คน แล้วไปเกี่ยวอะไรกับคุณสันธนะ คุณสันธนะไปเกี่ยวข้องด้วยเหรอหรือคุณสันธนะไปร่วมไปร่วมขบวนการด้วยถึงได้กลัวว่าจะมีชื่อตัวเองหรือเปล่า ถึงได้ร้อนตัวที่จะไปถามเพราะถ้าคุณสันธนะไม่ได้เกี่ยวข้องก็ไม่เห็นจำเป็นต้องร้อนตัวนะก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปไปไปสนใจนะครับว่าการออกหมายการออกหมายจับนะครับจะมีชื่อตัวเองหรือเปล่าเอ๊ะอันนี้น่าคิดนะผมบอกเลยว่ามันต้องมีอะไรลึกแน่นอนติดตามข่าวอันนี้ต่อไปเลยรับประกันได้ว่าสนุกแน่งานนี้นอกจากนั้นนะครับนายสันธนะยังกล่าวถึงสำนวนนะครับคำฟ้องของนายชูวิทย์ที่ฟ้องร้องตนในข้อหาแจ้งความเท็จและทำให้เสียทรัพย์นะครับเจ้าตัวได้ศึกษาคำร้องมาเบื้องต้นนะครับพบว่าภายในคำร้องมีการอ้างอิงข้อมูลและคำพูดจากสื่อมวลชนนะครับแขนงต่างๆเท่านั้นแต่ไม่ปรากฏพยานหลักฐานเรื่องของการแจ้งความเท็จหรือการทำให้เสียทรัพย์ของตนเอง อีกทั้งยังมีนะครับการระบุถึงการถูกให้ออกจากราชการและการถูกถอดยศซึ่งเป็นเรื่องในอดีตที่ตนเอง ยินยอมพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวจึงบอกว่าการฟ้องครั้งนี้ไม่มีอะไรและเตรียมพิจารณาฟ้องกลับในข้อหาเดียวกันคือแจ้งความเท็จกับนายชูวิทย์ก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้อยู่แล้วเป็นสิทธิ์ที่คุณสันธนะเองจะทำได้แล้วก็จะฟ้องคุณชูวิทย์กลับเนี่ยอันนี้สามารถทำได้อยู่แล้วเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์เลยครับนอกจากนี้ในวันพรุ่งนี้ยี่สิบสามพฤศจิกายนเวลาประมาณนะครับแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาตนทราบว่านายชูวิทย์จะเดินทางไปรัฐสภาเข้าพบพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้า หัวหน้าพรรคนะครับเสรีรวมไทยฐานะประธานในฐานะนะครับประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.ป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินของตนซึ่งจริงๆแล้วนะครับการทำหน้าที่ของกรรมาธิการ จะเป็นการตรวจสอบนะครับกันเองของสสและนักการเมืองแต่ตนก็ยินดีให้ตรวจสอบนะครับตนเองก็ยินดีให้ตรวจสอบก็ดีครับอีกทั้งเวลา สิบนาฬิกาเนี่ยนะครับตนนัดหมายกับนายสุธาประทีปนะครับณถลาง รองประธานคณะกรรม กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบด้วยเช่นกัน จึงอยากมีโอกาสพบนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เพื่อพูดคุยเพิ่มเติมด้วยนะครับก็อยากจะเห็นบอกว่าอยากจะไปพบนะครับกับท่านเสรีพิสุทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็ก็ทำไมก็น่าจะพบได้นะก็ทำเรื่องยื่นไปก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย ครับสิ่งที่สำคัญน่ะผมอยากให้มองตรงนี้นะครับนะบอกอยากให้มองตรงนี้ว่าประเด็นที่นะครับวันนี้คุณสันธนะเนี่ยนะครับไปมอบเอกสารนะครับไปมอบข้อมูลเกี่ยวกับขบวนการค้ายาค้ายาเสพติดที่นะครับพัวพันกับข้าราชการระดับสูงนะครับแล้วมีผู้สื่อข่าวนะได้มีการถามว่าเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่านะครับตรงเนี้ยเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าการนำข้อมูลคดียาเสพติดดังกล่าวมาให้เป็นการปัดความรับผิดชอบหรือตัดหางปล่อยวัด นักการเมืองชื่อดังที่เกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาหรือไม่ เจ้าตัวปัดตอบเลี่ยงครับ ไปถึงเรื่องของการดำเนินคดีเกี่ยวกับการดำเนินคดีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดี ทุนจีนสีเทาแทน และที่สำคัญก็คือตัวเองนะครับนะครับตัวเองเนี่ยได้พบกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยบังเอิญเมื่อเช้าที่ศาลอาญาก็คือคุณสันธนะไปที่ศาลอาญาก็ไปพบกับนะครับ ได้พบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่นั่นนะครับก็ได้เข้าไปสอบถามแล้วว่าการออกหมายจับดังกล่าวจะมีชื่อตนเองหรือไม่ซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ปฏิเสธว่าไม่ ไม่มีชื่อตนเอง ก็ใช่ครับ เพราะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็บอกแล้วว่าออกหมายจับนะครับเตรียมให้ศาลออกหมายจับตู้ห่าวกับพวกอีกแปดเก้าคน ซึ่ง คุณผมถึงได้ถามย้ำตลอดและผมก็มีการถามตลอดว่า คุณสันธนะไปเกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มนี้ทำไมถึงออกมาปกป้องทำไมถึงออกมาแก้ตัวให้ทำไมถึงออกมาโอ้โหสารพัดสารเพแต่งานนี้ งานนี้แปลกครับคุณสันธนะมานะครับมอบเอกสารนะครับมอบเอกสาร นะครับ มอบนะครับข้อมูลยาเสพติดรายใหญ่เนี่ยโยงข้าราชการระดับสูงให้กระทรวงยุติธรรมสอบ อันนี้ผมบอกเลยติดตามให้ดีนะครับว่างานนี้เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะประเทศชาติประชาชนได้ประโยชน์จากการทำแบบนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆมีอะไรอัปเดตมีข่าวอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ